มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีชุยชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้ว
อันนี้ติดเก็บไว้ ทิ้งไป ใช้ไม่ได้ทิ้ง
แม่
ใช้ไม่ได้ทิ้ง ติดเก็บ อุ้ยตกอกตกใจลูก
ตกใจทำไมล่ะลูก
บอกแล้วกี่ครั้งกี่หนว่าก่อนเข้าบ้านให้ซุ่มให้เสียงแม่มั้ง
ลูกสาวแม่แม่จำไม่ได้เหรอแม่ อะไรนะหนูเปลี่ยนไปตรงไหนเนี่ย
หนูว่าไม่เปลี่ยนแล้วลูกแต่แม่ แต่ก็ลูกเกิดแม่ยังทำใจไม่ได้เลยลูก ตกใจทุกทีไม่รู้แม่เป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
แม่คะ
ฮะ
นี่นี่นี่ แนะนำ
ใครอ่ะ
เออเพื่อนเพื่อนเนื้อทองค่ะ
พามา
ค่ะพาคุณแม่
เออ แม่ครับ เออเออคอยวายครับ
ไหว้
เป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะลูก
คือผมเป็นเออผมเป็นลูกลุงพงป้าแพ้ครับ เออพ่อแม่ผมตายหมดแล้วครับ
ลุงพงป้าแพ้
อะไรคะแม่แม่จะไปตกใจขนาดนั้นคะ
เออเปล่าแม่ตกใจนิดหน่อยจ้ะ
เออ ผม
เออหนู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 ชื่ออะไร
เออผมซื้อเออ แดงน้อยครับ
น้อย
เย้ โอ้ย
โอ้โหคุณแม่คุณแม่เป็นอะไรไปหรือเปล่าคะ
ตกใจนิดหน่อยอีกแล้วจ้ะลูก แดงน้อย
เด็กตกใจแดงน้อยไม่ใช่ตกใจนิดหน่อยแม่
อ๋อเหรอจ๊ะ หนู
ครับผม
คือเออ แม่ตายแล้วจริงๆเหรอลูก
ตาย พ่อแม่ผมตายหมดครับ
พี่แดงน้อยคะ พี่แดงน้อยมันทำอะไรที่นี่อะคะ นี่สกปรกเหม็นเน่า นี่แม่เนียนรู้จักดูลูกตัวเองซะบ้างนะ
ดูจนชินตาแล้วจ้ะ
ก็เอาแต่ดูสิไม่รู้จักสั่งสอนซะบ้างเลยดูสิเอาเพื่อนฉันมานี่เพื่อนของฉันนะไปพาเพื่อนฉันมาที่นี่สกปรกจะตายโสโครกเหม็นสาบพี่แดงน้อยเราไปกันเถอะค่ะ ไปสิคะพี่แดงน้อยอย่าอยู่ที่นี่เลยสกปรกไปอยู่เรือนใหญ่ดีกว่าที่นี่มันเรือนคนใช้นะคะพี่แดงน้อยไปกันเถอะ
เออเนื้อทองครับ
พี่แดงน้อยไปสิคะ
เนื้อทองปล่อย ไป
แดงน้อย เออ
แม่
ช่างเถอะลูก
แม่
แค่เพื่อนคนเดียวเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่นะลูกนะ นะ
นี่ไม่เป็นคนนะแม่ไม่ใช่ตุ๊กตานะ
ช่างช่างเขาเถอะทีหลังทีหลังอย่าไปยุ่งกับเขานะลูก
คบกันอยู่ ทำไมอะแม่
คบคบกันเป็นแฟนหรือเปล่า
เขาเขาเขามา
หนูชอบเขาหรือเปล่าลูก
เขามาชอบหนูเองค่ะ
เขาชอบหนู
ค่ะ
แดงน้อยชอบหนู
ค่ะ
ไม่ได้นะลูก รู้ไหม ลูกจะชอบเขาไม่ได้เขาก็ชอบลูกไม่ได้
เออแดงน้อยบอกตรงๆนะ แดงน้อย เออจริงจังจริงใจกันเนื้อทองคนเดียว
เนื้อทอง
แดงน้อย
คุณย่าเรียกให้ไปบนเรือนใหญ่อะ
คะ
คุณย่าต้องการพบรออยู่บนเรือนใหญ่
ให้เนื้อทองไปเลยเหรอคะ
ใช่
ค่ะ
เออเนื้อทอง เดี๋ยวให้แดงน้อยไปเป็นมูกันแล้วกัน
นี่บอกแล้วถ้าไปเป็นหมู่เดี๋ยวเรือมันพัง ไปคนเดียวสิ
คือ แบบไปเป็นเพี้ยนเนาะ
เนื้อทองไม่ได้ยินยังไง
ไม่ต้องไปอ่ะเดี๋ยวเนื้อทองไปเอง
เออ
เฮ้ย จะไปไหน
ไปข้างหน้า
ข้ามีเรื่องจะพูดด้วย
จบยังอ่ะ
ยังมีหน้าเอาชิวหามาสนุกสนาน
โอ้ ทำไมนายไม่บอกว่าเล่นลิ้นวะ
ถ้าอยากถามเองหน่อยเองทำงี้หมายความว่าไง
หมายความว่าจังได
เอ้า
อีหยังกูเฮ็ดหยังผิด
เอ็งมายุ่งเนื้อทองทำไมอ่ะ
ฮะ
เอ็งรักชอบพออยู่กับน้องอีทอ่ะเอ็งทำอย่างเงี้ยจะทำให้น้องอีทเสียใจ
เฮ้ย เทิด เจ้ากำลังเข้าใจผิด
เข้าใจผิดอะไร
เฮาบ่มีหยังกับน้องอิด
ไม่จริง
เฮาบ่เคยได้หักน้องอิดน้องอิดมาหลงไหลเฮาเองพอทนความรอเฮาบ่ไหว เพราะว่าเฮาหน้าตาดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเฮาสิบ่ให้เทิดฮู้ เฮาบ่ดีเอง ที่เกิดมารอ
ไม่จริงหรอกแดงน้อย ไอ้ลองอ้าปากสิ
<laughs>
นั่นไงอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ ข้ารู้นะ
เฮาจริงใจกับเนื้อทองคนเดียว
ไม่จริง
เฮาจริงใจกับเนื้อทองคนเดียว
แกทำตัวเป็นยาแทนครัวใช่ไหมแกคิดจะเคลมคนทั้งบ้านใช่ไหมแต่
เป็นไปบ่ได้เว้ย
แต่บอกแกไว้ก่อนนะฉันคนนึงละที่จะไม่ยอมตกเป็นเหยื่อแก อีกเปลี่ยนใจเดี๋ยวนี้นะ เองห้ามยุ่งกับเนื้อทองรับปากเขาได้ไหม
เปลี่ยนใจบ่ได้พอเฮาหักเนื้อทอง
ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> บ่เป็นหยัง เฮาหมู่พวกกันเข้าใจผิดกันนิดหน่อย
อ๋อเข้าใจผิด
<laughs>
เข้าใจผิดนั่นเหรอฮะ
อ๋อ
ฮะ
เข้าใจผิดนิดหน่อย <laughs> เข้าใจผิดเข้าใจผิด
อืม
มันสิบ่ผิดอีกต่อไปแล้ว <laughs> และต่อไปนี่สิเป็นของกู
โอ้ยโอ้ย โอ้ย บ้า อีตอนซ้อมไม่สู้นี่วะ จำไว้นะถ้ายุ่งกับเนื้อทองอีกเอ็งตาย
โอ้
แดงน้อย แดงน้อยลูกแม่โอ้ อุ้ยคุณแดงน้อย โธ่ดูสิ เฮ้ยมาห้ามไม่ทัน จะทะเลาะกันทำไม ต่อยกันบ่อยๆอ่ะมันอาจจะขัดใจกันได้นะลูก
โอ้ อ่า
น่าเกลียดมากเลย นี่ คิดจะจับพี่แดงน้อยของฉันทั้งแม่ทั้งลูกเลยเหรอเนี่ยฮะ ตายละเลวมากบ้านนี้ทำไมเลวทั้งบ้านเลยหรือไง
เออเดี๋ยว
คุณกินตะวัน
ทานตะวัน
เออ
อีฉัน
คิดจะจับพี่แดงน้อยของฉันใช่ไหม
อีฉันเป็นขี้ข้าพูดแค่กินก็พอแล้วค่ะ
เออกำลังเข้าใจผิดนะ
เขาจะผิดอะไร
เข้าใจผิดคือมัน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 เป็นจังสั้น
เป็นจังใส
เป็นจังใสเออ
เป็นยังไงล่ะ
คือแบบว่าเขากำลังมีปัญหากับเถิดเถิดตีเขาลงไปฟุบขืนเขาขืนมาตีเถิดเถิดตบเขาว่าเถิดปั้มกันฟัดกันฟัดกันเกิดอารมณ์นิดหน่อยเถิดกับฟันศอกหล่นตุ้มลงไปเออคือเมเนียนมาเห็นพอดีเหตุการณ์เมเนียนก็เลยประคองเออแดงน้อย
ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อหรอก สองคนแม่ลูกเนี่ยคิดจะจับพี่แดงน้อยของฉันฉันรู้
คือมัน
นั่นไงนั่นไงจับละเห็นไหม
จับ
เห็นกับตาเลย เลวเลวมาก
คือมันบ่แม่นจังซัน คือที่ว่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นจังนี้จริงๆ
ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ
แล้วจะเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
ฉันจะไปฟ้องคุณพ่อด้วย
ถ้าบ่เสือบ่เสือแดงหน่อยสิเฮ็ดจังไดเว้าจังไดจังสิเสือฮะ
ถ้าจะให้ฉันเชื่อนะ พี่แดงน้อยอ่ะจะต้องมั่นกับฉัน
ไม่ได้นะ จะมั่นกันไม่ได้ จะแต่งงานกันไม่ได้
ฮะ
เจ้าทั้งสองแต่งงาน
เพราะ
นี่
กันไม่ได้
เพราะหยังอ่ะ
มันเกี่ยวอะไรด้วยอะฮะ
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
มันเป็นหยัง
เพราะว่าเจ้าทั้งสองน่ะมันมันคนละเพศ
นี่เขาแต่งเพศเดียวกันเหรอ เออ
ยุ่งจริงๆเลยมาเกี่ยวอะไรฮะ
แล้ว เฮ็ดยังไงอ่ะอ่ะ
ยุ่งทุกเรื่องเลย
จะบอกยังไงเนี่ย
พี่แดงน้อยจะต้องมั่นกับฉัน
ต้อง
ไม่ยังไงก็ไม่ได้นะไม่มั่นนะ
อ่ะ
เอ๊ะ
ไม่
ได้
แกเป็นแค่ขี้ข้ามายุ่งอะไรด้วยฮะ
อ่ะโอเคตามนี้ นะครับ
ไม่ได้นะจะจะแต่งกันไม่ได้นะ
อ่ะ แต่งให้มันหมดปัญหาไปเลยครับ
โอ้ย
แต่งให้มันหมดปัญหาโอเคเอาทีละ
โอเคนะ
ไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
โอเค อ่ะ
นี่นางขี้ข้าแกเป็นแค่ขี้ข้านะจะมาเกี่ยวอะไรด้วย
เออ
ขี้ข้านี่จริงๆเลยไม่รู้จะเจียมตัวเลยทำไมที่จะจับพี่แดงน้อยของฉันเหรอ
ยายอีท
แก
หยุดอยู่นี้นะ ยายอีทวงฟาง ทำไมพูดจากับแม่เนียน รุนแรงเย่อลิโพฉลานขนาดนี้นะ กราบขอโทษแม่เนียนเดี๋ยวนี้
คุณแม่คะ อีแม่เนียเนี่ยมันเป็นแค่ขี้ข้านะคะคุณแม่จะให้หนูกราบแล้วคุณแม่จะเข้าข้างมันเหรอคุณแม่รักมันมากกว่าลูก
ยายอีท ฉันพูดไม่ได้ยินไง ฉันบอกให้กราบแม่เนียนไวๆอร่อยถูกใจ
หนูไม่กลับหนูไม่กลับมันเป็นแค่ขี้ข้าคุณแม่จะให้หนูกลับมาได้ไงมันเป็นขี้ข้า
ยายอีท บอกอย่าพูดคำว่าขี้ข้าได้ยินไหม
ทำไมหนูจะพูด
ได้ยินไหม ฉันไม่คิดเลยว่า
คุณแม่ หนูจะเรียกอีกขี้ข้าอีกขี้ข้าอีกขี้ข้า
ยายอีท
อีกขี้ข้าคุณแม่ พี่แดงน้อยไปกันเถอะ
เออ
เรา
เออเออเออ เออโอ้ย
ยายอีท แม่เนียน อภัยให้ยายอีทเถอะนะ ยายอีทยังเป็นเด็ก เขาไม่รู้ภาษีภาษา
มันเป็นเวร เป็นเวร ที่ ตามจองล้างจองผลาญชีวิตฉัน
แม่เนียน แม่เนียนอย่าเสียใจไปเลยที่ยายอีทพูดคำว่าขี้ข้าขี้แกขี้ฉันขี้อะไรอ่ะ ให้อภัยยายอีทเถอะ
ชีวิตฉันที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เพราะเวรจริงๆ
เวรอะไรแม่เนียน
ถ้าฉันเจอตัวนะน่าดู ไอ้เวรมันเป็นใคร มันถึงตามย่ำชีวิตฉันอยู่อย่างนี้
แม่เนียน
มึงช่วยกูคิดสิกูจะทำยังไงดี
อะไรอีกแล้ว
มึงเห็นไหมเล่าฮะ ว่าพ่อเทิดอะ ไปคลุกคลี กับลูกอีเนี่ยน่ะ กูไม่อยากให้ลูกไปสูงสิงกันมึงเข้าใจไหม
อ้าว จะไปคิดอะไรมากไอ้เทิดมันก็ลูกเสือลูกสางเหมือนกัน
เอาลูกกูไปเปรียบอะไปเปรียบทุกเสียเลย
หรือไม่จริง
ช้อย มึงงั้นล่วงรู้ความลับของกูนะ ห้ามมึงเอาความลับของกูอะไปโพธนา มึงจำเอาไว้นี่ช้อย ถ้ามึงเอาความลับของกูเนี่ยเที่ยวไปโพธนาแล้วก็ กูเอามึงตาย
สุขสบายจริงๆนะอีสน
ไม่เป็นไรฉันเอาหลังลันให้
ไอ้เสือหนัก
กำลังคร่ำครวญอะไรอยู่แล้วฮะ
ไอ้เสือหนักเออนี่มึงมาอีกแล้วเหรอแล้วแล้วมึงมาครั้งแรกจุดประสงค์เหมือนครั้งแรกหรือเปล่า
ถ้าถ้าถ้าไม่เหมือนครั้งแรกมึงอย่ามา
นั่งคุยกันก็ได้
แล้วเนี่ย
ลุกลี้ลุกลนอะไรอ่ะฮะ
เออ
เสือหนัก
อะไร
เปล่า
เออ
เป็นไง
มึงมาทำไมอ่ะไอ้ไอ้เสือหนัก
เสียงเสียงชักอ่อนเสียงชักอ่อนแข็งเอาไว้
มึงกับกู ไม่ได้เจอกันเป็นสิบสิบปีนะ
ต้องดูต้องดู
มึงยังเหมือนเดิมไหม
คุณสอน
นิสัยเรื่องแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยน
มึงจะเอาอะไรกับกูให้สนับมึงมาทำไม
ฉันมาวันเนี้ย อยากรู้ว่า ลูกฉันเป็นยังไงบ้าง มันโตแล้วใช่ไหมมันเรียนจบยัง
ตาย
แล้ว แล้วมึงมายุ่งอะไรกับลูกกูลูกกูเป็นลูกของท่านขุน
อืมใช่
สน อย่าปิดบังตัวเองเลยนะโกหกใครก็โกหกได้แต่ไก่หนักนี่ยานะอีดำปากน้ำโพ กูนี่รู้ไส้รู้พุงมึงหมดแล้วนะ
เรียกมันไอ้หนักองครักษ์สิ
เป็นไงฮะ
อีจอยมึงช่วย
ปฏิเสธเหรอไม่ใช่ลูกข้า
อะไรเล่าคุณสน
มึงช่วยกูด้วยสิ
เอ้ยไม่ไหวค่อยเรียก
อีจอย มึงจะไปไหนมันนี่ก่อน
จะไปดูต้นทางให้
อีจอยไอ้เสือหนักมันอยู่นี่นะมึง
ถ้ามันเหลือเกินจริงๆค่อยเรียก
อีจอยมึงรีบไปซิ
อ๋อ
เรายังมีเรื่องคุยกันอีกเยอะในวันนี้
เออเนี่ย ไอ้ไอ้เสือหนักมึงอย่าเที่ยวไปโพนทนาบอกใครนะ เออ แล้วแล้วมึงจะเอาไงกับกูเนี่ย
ที่ฉันว่ามันเนี่ยฉันไม่ต้องการอะไรมากมายหรอกฉันต้องการเงินใช้นิดหน่อย นะ
กูกูไม่มีเงินทองกูไม่มี
ไม่มีเงินเหรอ <laughs> แต่ฉันทำให้เธอมีเงินได้เนี่ย ฮะและเยอะด้วย
ยังไงเหรอ
ถ้าฉันขึ้นไปหาท่านขุนภักดีเมื่อไหร่แล้วก็ ถ้าเขารู้เรื่องไอ้เทิดลูกฉันกับเธอล่ะ มันจะเป็นยังไงฮะ
สนัก
อืม
อย่านะ
<laughs> นี่มึงเอากูจริงใช่ไหมเนี่ย ฮะ คิดอะไรเนี่ย
เออ เสือหนักจ้าอย่าอย่าไปบอกกับกับท่านขุนนะเสือหนักนะแค่เป็นความลับนะจ๊ะเอออยากอยากได้อะไรเหรอหืม
อยากได้เงินใช้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละ
เงินอย่างเดียวเหรอ
นี่นี่มึงไปนอนหนุนหมาที่ไหนมาเนี่ย ฮะหัวเหม็นแล้วกัน นอนไม่เลือกที่ เอาเอาเงินมา
ขี้เต่าเหม็นด้วย
เอาเงินมาฉันนี่ไปทันที
เออเราอย่าอย่าเอาความลับนี้ไปบอกใครนะ
ก็ได้แกไม่ยุ่งกับพี่น้องฉันน่ะ แล้วลูกฉันดูแลดีๆด้วยล่ะ
อ่ะ
อะไรวะ
มุก
หายไปตั้งหลายปีมีแค่สองเม็ดแค่นี้เหรอ
มึงจะเอากี่เม็ดเล่า
ได้
เม็ดใหญ่ด้วยเนี่ยขายได้หลายตังค์นะ แล้วจะบอกความลับเนี่ยใครล่ะ
ก็ไม่แน่หรอกเว้ย ถ้าข้าขาดเงินล่ะ <laughs> ความลับมันมีนี่ไม่มีในโลกหรอกจำไว้ ไอ้เทิดมันเป็นลูกของฉันจำไว้ <laughs>
ใครอะ อีชอยอีชอย เร็วๆมึงมาดูที่มันขาย
อ๋อ
แล้ว
ได้ค่ะ
แล้วอีช้อยมึงลากตัวมาให้ได้นะ
อ๋อไอ้ตีค่ะเฮ้ย เฮ้ยใครไม่รู้ไม่รู้ใคร
เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าใครมาแอบด้อมๆมองๆให้รู้บ้าง
ไม่ต้อง ไม่ต้องมาโจงใจฉันเดินได้
แล้วอีช้อย
ไปรถขี้ขโมยหัวขโมย เอ๊ะ
อ้าว
ฉันต้องรู้จักไหม เออก็ได้ค่ะ
แม่
เอ็งเรียกว่าไงนะ
แม่
เอ็งไม่ต้องมาเรียกข้าว่าแม่
อ้าว
สันดานเอ็งเอ็งชั่วเอ็งหลอกลวงข้าเอ็งหลอกลวงลูกข้า ข้าเพิ่งรู้วันนี้เองว่า ไอ้เทิดศักดิ์มันไม่ใช่หลานข้ามันเป็นลูกโจร
มารับมารับรู้ความรับทำความรู้รับแบบ
สันดานเดียวทั้งคู่
ตกใจพูดไม่ถูก
พูดใหม่
มันมันรู้รับความรับความรู้
นี่แหละ สน
แม่ทำไม
จะไปบอกลูกชายกู
อีแก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด
กูไม่หยุด
ใครที่ล่วงรู้ความลับของฉันแกจะเอาความลับฉันไม่บอกใครไม่ได้
เอาถือว่ากูเนี่ยยุงโดสายดำเลยมึง
หยุด
อย่าดิวะ
มานี่มานี่อีแก
อย่า
อีแกมานี่เออมานี่อีแก อืมรู้ความลับของกูใช่ไหม
มันลงไปในนี้ไม่ได้นะ
แต่เสียใจ มึงจะไม่มีวันเอาความลับนี้ไปบอกกับใคร
เอาเอาปูนเอาปูนไหมปูน
อีแก
จำไว้ด้วยจำไว้ด้วย
เออเอาหมากด้วยนะ
กูจะให้มึงกิน
อืมด่าไปด่าไป
อีแก
ไม่
มึงล่วงรู้ความลับของกูกับไอ้เสือหนัก
อ้าว
มึงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้
อ้าว
มึงกินซะหมากคำสุดท้ายในชีวิต
บวบบวบ บวบบวบบวบเอออ้าวอ้าวตาย
อืม มันยังไม่ครบสูตร กินหมากเข้าไปด้วย แล้วมึงก็จงตายซะอีแก อีแก อืมนมกูออกเลย
มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีชุยชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้ว